สวัสดีครับ เที่ยวจนเพลิน EP นี้ เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวชม Outlet เมืองทองธานี ซึ่ง Outlet ที่นี่เป็นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เราลองไปดูเลยว่ามีร้านอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
เที่ยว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  เที่ยวจนเพลินงานไม่เดินและไม่มีเงินง่ายเหลือเกินและไม่มีชีวิตชีวา งานเยอะเหลือเกินบ่นว่าเกิน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Outlet เมืองทองธานีนะจ๊ะวันนี้เราจะพามาดูว่าที่นี่มีช็อป Outlet อะไรบ้าง และช็อป Outlet ร้านแรกที่เราจะเข้าไปนั่นก็คือ Super Sport Outlet ที่อยู่ที่อาคารจอดรถ 10 ชั้นของเมืองทองธานีนะจ๊ะชั้น
Super Sport Outlet เมืองทองธานีนะจ๊ะ ก็เป็นซูเปอร์สปอร์ตเหมือนร้านที่อยู่บนห้างทั่วไป แต่ว่าจะมีความพิเศษที่มีสินค้าเยอะแยะมากมายวางจำหน่ายและลดสูงสุดเกือบ 70% กันเลยทีเดียว
ลดถึง 70% กันเลยทีเดียว
และร้านถัดมา เอาใจสาวกสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรองเท้ายี่ห้อนี้นะจ๊ะ นั่นก็คือรองเท้าคร็อกที่เดินถัดมาจาก Super Sport Outlet เมื่อสักครู่ก็จะเจอนะจ๊ะ ก็มีรองเท้ารูปแบบต่างๆนำมาลดกันสูงสุด 30-50% กันเลยทีเดียว
นี่จ้าราคา 1,460 บาท อันนี้ลดแล้วนะจ๊ะปกติ 2,090 บาท และมาอีกหนึ่งช็อปที่เราจะพาเข้าไปดู นั่นก็คือ Lacoste นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
สำหรับช็อปนี้เรียกว่าช็อปอะตอมเอาท์เลทนะจ๊ะ เป็นช็อปที่รวบรวมรองเท้าแบรนด์ยี่ห้อต่างๆ แต่ที่ขึ้นชื่อมากที่สุดก็คือ Lacoste นั่นเอง สำหรับที่ตั้งอยู่ที่ใต้ตึกอาคารบางกอกแลนด์นะจ๊ะ
และมีอีกที่หนึ่งอีกร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านแม็กชีนที่มี Outlet ที่นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีสินค้าตัวไหน ที่น่าสนใจบ้าง กับ McJeansOutlet จ้า
สำหรับช็อป McJeans ในย่านเมืองทองธานีจะมี 2 สาขาได้แก่ที่นี่สาขา Outlet แล้วก็ที่ Beehive มีอีกที่หนึ่งนะจ๊ะ ก็ลองมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลย ส่วนโปรโมชั่นและส่วนลดต่างๆ ก็มีเยอะแยะมากมายนะจ๊ะ มากันเลยที่ McJeans และถัดจาก McJeans Shop ไม่ไกลนะจ๊ะ ก็จะเป็นช็อป Oakley Outlet ที่ลดสูงสุดถึง 70% ก็มีทั้งแว่นตาเสื้อผ้ากระเป๋าให้เลือกชมเลือกซื้อกันนะจ๊ะ และสินค้าใหม่ยังลดพิเศษสูงสุดถึง 50% กันเลยทีเดียว
และอีกหนึ่งช็อปที่เราจะพาไปดูนั่นก็คือ Minor Outlet Shop นะจ๊ะเป็น
มาก ยี่ห้อดังๆทั้งนั้น เช่น Esprit แล้วก็ Bossini นะจ๊ะ รวมถึงกระเป๋า Anello สาวกกระเป๋า Anello มาดูที่นี่ได้ราคาถูก ถูกมากๆเลยจ้า
แต่สำหรับ Minor Outlet Shop นะจ๊ะ เขาห้าม งดถ่ายภาพ และบันทึกภาพวิดีโอต่างๆ ซึ่ง เราก็ไม่รู้ตอนแรก เราก็เลยอดรีวิว ในส่วนของ ช็อปนี้ งั้นเราไปดูช็อปอื่นก็ได้
อันนี้เป็นช็อป Ali Running Outlet ซึ่ง ก็เป็นช็อปที่รวม ยี่ห้อต่างๆ แต่ก็ มีรองเท้า
รวมไปถึงช็อปนี้ด้วยจ้า อันนี้เป็นฟุตบอลนะจ๊ะ อันไหนที่เราจะข้ามก็ข้ามนะจ๊ะ เพราะว่า เราไม่มีความเชี่ยวชาญใน สินค้า อุปกรณ์กีฬาสักเท่าไหร่ ส่วน ในเมืองทองนี้ยังมีช็อป outlet อื่นๆมากมายนะจ๊ะ อย่างเช่นร้านนี้ยี่ห้อ Skechers หรือไม่ก็ Sabina Shop Outlet แล้วก็มี Asics และ ก็มี Converse ด้วย
เดี๋ยวเราไปดูช็อป Converse กัน
นี่คือช็อป Converse นะจ๊ะ มีเยอะแยะมากมายให้เลือกสรร มีทั้งรุ่นธรรมดา Jack Purcell แล้วก็รุ่นอื่นๆ วิบวิบวับวับมากมาย มาลองเลือก ซื้อเลือกหากันได้เลยนี่ รุ่นของเด็กน้อยก็ยังมีนะจ๊ะ Converse 300 บาท ถูกมาก โอ้ my god รีบมาตามด่วน
Brooks ก็มีนะจ๊ะ แล้วก็ Levi's ก็มีกับเขาด้วยนะจ๊ะช็อป Outlet ตอนนี้มีโปรโมชั่น ลดสูงสุด 40% จ้า
และมาต่อกันที่อีกหนึ่งช็อป นั่นก็คือช็อป S ซึ่งที่นี่ ก็มีรองเท้าแฟชั่น ที่แตกลายมาจากรองเท้า sportswear ให้เลือกซื้อเลือกชมกันเยอะมาก ลองเข้ามาชมกันได้ ลดสูงสุดถึง 60% นะจ๊ะ เราเปลี่ยนมาเอาใจสาวกสายแฟร์กันบ้างนะจ๊ะ กับที่นี่เลยที่มีเสื้อผ้าแฟชั่นหลากหลายยี่ห้อสำหรับสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ทั้ง ESP Espada F Fashion Wonders และอื่นๆอีกมากมายในช็อปนี้ มีให้เลือกชมกันเยอะแยะเลยทีเดียวจ้า
กระเป๋าใบนี้ ลดแล้วเหลือ ไม่รู้จ้าราคาเต็มนะจ๊ะ 2,095 บาท น่าจะ ลด 50% อุ้ยนี่กระเป๋าใบนี้ ที่เราเคยจะซื้อเหมือนกัน ก็ลด 50% นะจ๊ะ กระเป๋าคาดเอว สวย ที่ว่าจะซื้อตอนที่ออก ครั้งแรกเลย
และนี่ก็คือ Big Box Park Shop นะจ๊ะ มาเลือกซื้อเลือกหากันได้
และร้านต่อมาก็ร้านนี้เลยจ้า สาวกร้านนี้คงจำได้
ลดสูงสุดถึง 70% เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ เราไปดูกันเลย
เสื้อยืดรอ 990 บาท กระเป๋า 1,290 บาท ถูกมาก สวยมาก
สำหรับที่นี่คงถูกใจสาวกยี่ห้อนี้กันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งรวม accessory สำหรับการออกกำลังกายโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้า หมวก ชุดออกกำลังกาย ชุดเล่นฟิตเนสต่างๆ มีให้เลือกมากมายเลยนะจ๊ะ ต่อไปเราจะพาไปชมโซนรองเท้านะจ๊ะสำหรับช็อปนี้มีทั้งรองเท้าแฟชั่นรองเท้ากีฬาต่างๆให้เลือกซื้อเลือกหากันสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า นี่จ้า สวยมาก
และร้าน ที่จะขาดไม่ได้ ที่เราต้องอุดหนุนกันนะจ๊ะ นั่นก็คือ FBT Outlet นะจ๊ะ เราคนไทยซื้อของไทยใช้ของไทยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง FBT Outlet เข้าไปดูกันเลย
สำหรับ FBT Outlet เมืองทองนะจ๊ะ ก็เป็นร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์กีฬาต่างๆเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรนะจ๊ะ เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้ที่นี่เลย FBT เมืองทอง สำหรับที่นี่นะจ๊ะ FBT Outlet เมืองทอง ก็มีเสื้อผ้ากีฬายี่ห้อ FBT จัดจำหน่ายเหมือนสาขาอื่นๆทั่วไปนะจ๊ะ แต่ว่าที่นี่เขาจะลดถึง 15% กันเลยทีเดียว ลองมาซื้อมาหากันได้เลย อย่าลืมซื้อของไทยอุดหนุนของไทยใช้ของไทยกันด้วยนะจ๊ะ
และอีกหนึ่งช็อปที่เราจะพาเข้าไปนั่นก็คือ Adidas Shop นี่เอง
สำหรับ Adidas Outlet Store ที่นี่เป็นแหล่งรวมสินค้ายี่ห้อ Adidas ที่รวบรวมสินค้าต่างๆไว้เยอะแยะมากมาย ถูกใจนักช็อปตัวยงกันเลยทีเดียวแหละ และช็อป Adidas Outlet ที่นี่นะจ๊ะ เป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านที่มีเหล่าบรรดานักช็อปสินค้าตัวยงเข้ามาเลือกซื้อเลือกหาจนติดอันดับหนึ่งในไม่กี่ร้านที่ขายดีเป็นเทน้ำเทแกลบกันเลยทีเดียวเชียว
ก็มาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะจ๊ะกับ Adidas Outlet เมืองทองธานีจ้า
และปิดท้ายกันที
คือ ร้าน่ไนกี้นะจ๊ะ วันนี้มีโปรโมชั่นลดเพิ่มอีก 30% นะจ๊ะ ร้านไนกี้จ้า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะจ๊ะ Nike Shop ลดเพิ่มล้านจ้า คนเยอะมาก มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะจ๊ะ Nike Shop
สำหรับ Nike Factory Store ก็เป็นหนึ่งใน top list ที่เหล่าบรรดานักช็อปตัวยง หรือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่รับหิ้ว ก็ต่างมาเลือกซื้อเลือกหากันที่นี่นะจ๊ะ ก็ไม่ต้องแปลกใจไป สำหรับเวลาที่มีโปรโมชั่นลดเพิ่มจากป้าย ที่นี่จะคึกคักเป็นพิเศษ ที่จะมีเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ตัวแทนรับหิ้วสินค้ามาต่อแถวซื้อสินค้ากันเยอะแยะเป็นพิเศษ
นี่คือจำนวนคนที่แห่แหนกันมาซื้อนะจ๊ะ วันนี้ลดวันสุดท้าย 30%
เป็นยังไงกันบ้างจ้าสำหรับการรีวิว Outlet Square ที่เมืองทองธานี สำหรับ EP หน้า เที่ยวจนเพลิน จะพาท่านไปชม หรือพาท่านไปเที่ยวที่ไหนเมื่อไหร่ โปรดติดตามรับชมกันได้ในครั้งต่อไป อ้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ Travelicious.